ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมมีข่าวจะมาแจ้งให้เพื่อนๆรับทราบนะครับ ผมอยากทำคอนเทนต์สุ่มหาค่าออฟหรือตีบวกหาของทอง หรือเติมสุ่มชุดแฟชั่น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคอนเทนต์แนวเทพทูอะครับ ใครที่พอมีงบแล้วอยากจะให้ผมมาเป็นคนเปิดของให้สุ่มดวงให้อยากออกคลิปรบกวนติดต่อที่ Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิป วันนี้ตีอะไรได้บ้าง52ยังใส่ไม่ได้
รองเท้า
51แล้วก็ปืนแค่นั้นใช่ไหมตอนนี้
ใช่ปืนโดนรองเท้าก็เยอะแล้วสักแค่เนี้ย
โอเคครับดิครับรออะไรอ่ะเดี๋ยวกูให้เมียกูกดตีเลยถ้าไม่ได้จะได้ด่ามันไม่ได้ดวงกู
เนี่ยมันต้อง
คุยอะไร
มากดดิเธอมากดดิ
เอาตีนกดให้
เยะ เยะ
ไม่เอาตีนขึ้นหน้ากูเลยสัส
พลังหันเมีย
ถ้าได้นี่จะกลายงามเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวขอเอามือจิ้ม
ถ้าได้นี่จะเลีย
จะเลียไหม
มันมีกดยกเลิกได้ด้วยนะแล้วแต่นะอยากจะล้อหลอกก็เปล่าอันนั้นอะ
ไม่ต้องการ
ต้องมีล้อหลอกด้วยเหรอคะ
เอาแล้วแต่เธอเลยเราให้อิสระแต่ถ้าไม่ได้มึงโดนด่า
ขอขั้นม่วงกับขั้นต่ำคือม่วงไม่เอาฟ้า
ขอสีม่วงกับทองอ่ะ เฮ้ยม่วงไอ้เหี้ย
ได้ม่วง
ด่ากูสิ
อุ้ย
ดีใจ
ได้อยู่
ดีใจมาได้ทอง
อ่ะด่ากูก่อน
ใช่
ของม่วงจะใส่
ใช่อ่ะ
พนมมือขึ้นมาก่อน
โอ้ออฟอย่างโง่ไอ้เหี้ยมีด เธอกดคราฟเธอสามารถเล่นเหลี่ยมได้เหมือนเดิม
ขอให้ได้สีฟ้าด้วยเถอะ
ไม่ ผม มาเอา
สีฟ้า 80% เอามาทำเหี้ยอะไร
ก็อยากขอได้สีฟ้าด้วยเถอะ
ม่วงกับทอง ขอทองอ่ะกูไม่เคยค้าได้ทองเลยขอทอง
ก็มันเออเขากดทีเดียวเขาก็ได้แล้ว
เขากดทีเดียวเลยใช่ไหม
นี่มันออกฟ้าพี่มั้นออกฟ้าพี่
โอ ย เอาวะ
เฮ้ยม่วงไอ้เหี้ยคุยไม่โดนด่าเลยสัส
ไม่มันไม่พี่พูดตรงนะมั่วดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มใหม่
อ๋อมึงอยากด่ากูเหรอ
เออจริงๆพี่
มั่วก็ดีแล้วได้ใช้มั่วได้ใช้
จะเอาทองไอ้เหี้ยโลภไอ้สัส
มั่วรองเท้าเลยรองเท้าเลย
ไงพี่ตีคิดใหม่อีกทีดิพี่คิดทองไว้
อ่ะ อีกทีนึงอีกทีนึงขอทองเนี่ยส้นตีนเนี่ยส้นตีนเนี่ยขอทอง
เฮ้ย
ฟ้า
เนี่ยเห็นป่ะมันเขียนอยู่
ไม่พี่ครับเสร็จแล้วพี่กดดูที่รองเท้าอ่ะแค่นั้นเลยกดรองเท้าเลย
5%
เชิงเชิงดี
เยสมีล้อหลอกอะเยสเยสเยส เยสเลย
สักพักไออันที่พี่กดเมื่อกี้นะแม่งคือทองแล้วเนี่ยคือนี่
อันนี้คือฟ้าเลยอ่ะ
โอ้ไฟเหี้ยโคตรกระจอกไอ้สัตว์
เฮ้ยมันพูดทำไมอ่ะ เฮ้ยจะพูดทำไมอ่ะ
คุยอ่ะกูให้แก้มืออีกทีนึงอะ
รองเท้าครับได้เยอะของใช้น้อย
แม้ที่กูกดได้สีม่วงนี่ไม่มีกงมีกาไม่มีชมที่กูกดได้สีฟ้านี่ด่ากู
เหี้ย
เออมึงมือเก่งนะมึงก็กดเอง
คุยกด
หนังกูต่อ
ได้ฟ้าไอ้เหี้ยดวง อ่ะทองสีม่วงคือกูได้ใช้ไม่ต้องคราฟฟรีสีทองมา
ม่วง ตัวมึงม่วงไม่ได้หรอ
ปัง
โอ้อย่างโง่ไอ้เหี้ยอีกทีนึงมาอีกทีนึง
บอกของม่วงก็ดีใจแล้วนะ
ขอม่วงก็ดีใจละแต่ขอทอง
เออ
ขอทอง
ติ้ว
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย
กูยังไม่รับสูตรเลยพี่ต่างกับควาย
แล้วซื้อ
อ๋อยังไม่รับสูตรไอ้เหี้ยคุยไอ้สัตว์
ไปแล้วสีทองไปหมดแล้วปิวกระจายหมดแล้ว
ไปหมดแล้วพี่มา
ฟิวเมื่อกี้ที่ลองไปแล้วไอ้เหี้ย
ปิวไปที่ปิวเมื่อกี้ไปหมดแล้ว
เอาว่ะ
ตามตั้งฟาร์มตั้งนาน
ปงเรียบร้อย
เฮ้ยม่วงยังได้
เอ้ย
เฮ้ย
ใช้ยังได้ใช้ไอ้สัตว์เจ้าสีทอง
ไปบ้าง
มึงลองกดอีนี่กูอยากเห็น
อ่ะได้เดี๋ยวกูกดเองดูอ่ะ
กดโชว์รองเท้าไปกดโชว์รองเท้าไปโชว์รองเท้ารองเท้ายังไม่ได้รองเท้ายังไม่ได้ม่วงเนี่ย
อ่ะได้ เดี๋ยวกดให้ดู
รองเท้าต้องม่วงพี่รองเท้าต้องม่วง
รองเท้ายังไม่ได้ม่วงเนี่ย
กลัวทองโชว์เลยเฮีย
แต่ของน้อย
ถ้าทองนี่มึง
บอก บอกพี่บอกไอเดียวัดก็
อมลึกๆเลยนะถ้าทองเนี่ยอมลึกๆไอสัตว์ของไม่พอเว้ยซื้อ
เหี้ยเนี่ยนะฮะ
ซื้อ
ดูแล้วจำ เฮียดูเย็ดตูดให้
ชอบหี
มึงแหกรอเลยมึงแหกรอ แหกรอเลย
เอาดี
สีทอง
กูทีเดียวพอของจริง กูกดทองหนึ่งที
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
ไม่พี่ทางเห็นไม่ได้รองเท้าสีทองเลยรองเท้าสีทองเลย
เฮ้ยรองเท้าทองพี่รองเท้าทองจริง
ๆเฮ้ยทำไมแต้มมันเยอะนะเว้ยที่จริงมันต้องได้สิ
รองเท้าทองอะไรโง่อะไรมึงเห็นไหมเนี่ย
รองเท้าสีทองเลยนะ
โคตรโง่
เออเดี๋ยวอุ้ย
77
perk สวยนะพี่
ซื้อม่วงมาใช้ไอ้เหี้ย
ใช่ซื้อม่วงแล้วก็ย้ายเนี่ย
กูจะได้สีม่วงหน่อยได้สีฟ้า
สัตว์เอ้ยโคตรจนเลยขายได้อะไรวะเนี่ย
มาคุยกับไอ้เสือ40,000
40,000โอ้เศษตังหลังตู้เย็นไอ้เหี้ยโอ้10,000
เอาดี
โอ้คุยกูใช้เองดีกว่าไอ้สัตว์
ดีดูดิเดี๋ยว
ๆเฮ้ยอย่าไปใช้พี่ขายดีกว่าพี่
ทำไมมันโง่เหรอมึงเล่นโง่เองหรือเปล่า
อย่างโง่ ร้อยลูกบวชอย่างโง
เฮ้ยผมดูวิกเตอร์หน่อยพี่กี่แต้มพี่โชว์หน่อยพี่โชว์ให้ผมดูหน่อยว่าเขารีกันยังไงแบบ
่ อย่างโง่ เสือ
เออแบบรีแบบราชา
โหดๆอ่ะ เออรีแบบราชารีแบบไงอะ
ก็กูไม่มีของเนี่ยกูเก็บดองไว้อยู่เนี่ย
ครับดิพี่ชาย
มันไม่มีของเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะรีได้ครั้งหนึ่งพี่
ยังมีถุงอะไรไหม
อย่างโง่
รีได้ครั้งหนึ่งเลย
ทีนี้ครั้ง
ของอยู่ในตัวก็มี
หนึ่งก็เอานะไอ้เหี้ยเนี่ยกูจะรีแบบ600กว่าทีอ่ะกูฟาร์มของเก็บไว้แล้ว
ในตัวก็ มีซื้อดิซื้อดิแต่ทองโคตรเยอะซื้อเลย
เยอะเหี้ยมี20,000
คิดไงคิดมันยังโง่เลย
อ่าหรือคิดไปพี่เผื่อแบบพี่ได้
รีคิดอะรีคิดอะ
perk ดีอะแบบแสงทองอย่างเงี้ย
ผมเห็นของพี่แล้วแม่งหงุดหงิดว่ะเฮียพี่กดคัดแยกสักทีดิ
ไอ้ควายเอ้ยเหี้ย
ของ 50แค่อันใหม่โคตรเลย
ตลาดเลยพี่ตลาดเลย
โคตรส้นตีนเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ลองรีสัก map หนึ่งก็ได้รี map นะ
เนี่ยเดี๋ยวรีสักเนี่ย2 ทีพอเดี๋ยวจัดให้ดูไอ้สัตว์ดูแล้วจำเขาจะเมียดูแล้วจำ
เย้ของจริงว่ะ ครับพี่ชาย
นะ
ครับ
37กดทีนึงก็ล่อไปแล้ว100อ่ะมึงมากดกูคนละทีได้กดคนละทีมา
เออคนเด็กเออใครแพ้ใครน้อยกว่าโดนตบหัวแบบ
มึงกดก่อน
ใครน้อยกว่าใครน้อยกว่าโดนตบมา
มาดิ
เออพี่ตบดังๆได้เลยพี่
ใครจะกดก่อน อ่ะไอพลอยกดก่อนเริ่มต้น37
นายกดปรับแต่งกดเข้าปรับแต่งไปให้เขาก่อนเด็กเขาไม่รู้เด็กกดเข้ามาหน้านี้ก่อนเด็กเออนะกดอ่ะ
คืออะไร
เนี่ย
ขวามือปรับแต่งทีนึงอ่ะดวงขวา
แต้มนี้ 37นะแต้มตรงนี้มึงต้องได้เยอะกว่านี้ถ้าน้อยกว่านี้คือมึงกระจอก
ดูขวามือ
กดตรงไหนกดเลยตรงนี้เลย
กดปรับแต่งอ่ะกดปุ๊บมันไปเลยกดปุ๊บไปเลยนะ
ทีเดียวไปนะ โอ้ยโอ้เลย
26
โดน
โคตรโง่เหี้ยดูกู
ดำกดดิ
26มึงจำเลขมึงเลยนะ26
22
โดน
โคตรโง่ เหี้ยดูกู
ดำกดดิ
26มึงจำเลขมึงเลยนะ26มึงดูมึงดูมึงดู
22
โง่เหมือนกันอะ มึงกดแล้วได้อะไรมั่งอะสีฟ้า แต้มก็เท่ากู กูยังกดได้สีม่วงเลย
ดังมันเป็นคนยังไงวะ26แทนที่จะชนะแล้วมีอยู่หน่อยเดียวยังกดเท่ากับมันนะ
โอ้ย
คิดดูว่าโคตรโคตรหมาเลย
กูแล้วนะ
เขาสัตว์ได้น้อยแล้วอะยังจะกดเท่าเขาอีกอะ
กูโง่
พอสัตว์คลิปนี้ไม่ลงครับอายเขา
ผมก็ไม่เข้า
ชีวิตกูพัวพันอยู่กับเงินกับทองคนไหนที่แม่งไม่จริงกูก็ทิ้งแน่นอนแต่คิดว่ามึงมันเจ๋งนี่กูต่อยซองและกูไม่มัวรอกูจะขอไปก่อนแต่พูดในเรื่องอุบลนี่กูท็อปแน่นอนและกูไม่เชื่อพรเพราะกูจะเชื่อตัวเองพอกูไม่กลัวตายเพราะกูตายแน่นอนชีจะมาตอนไหนผมนั้นก็พร้อม yeah.